โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้มาทำงานที่นาอยากกินส้มตำไก่ย่างก็ต้องได้กินนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูตอนนี้ผมมาเก็บเสาวรสของพ่อก่อนนะครับ จะบอกว่าต้นนี้หวานอมเปรี้ยวอร่อยมากครับ ต่อด้วยมาเก็บถั่วอันนี้พี่สาวฝากเก็บเพราะจะเอาไปทำเมนูส้มตำครับ พอได้ถั่วเยอะตามที่เราต้องการตอนนี้เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบสำหรับเมนูวันนี้ครับ ซึ่งที่เอามานอกจากไก่แล้วเราก็ยังมีเป็ดย่างอีกด้วยนะครับ จะบอกว่าตัวใหญ่ๆแบบนี้ผมชอบชอบ ส่วนพี่สาวก็ทำหน้าที่ตำส้มตำตอนนี้ก็ก่อฟืนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิ้งย่างกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาสวนกัน 3 คนนะครับมาช่วยกันทำงานสบายๆนะครับส่วนพี่สาวอีกคนนึงก็กลับมาแล้วนะครับยิ้มมาจากไกลๆแบบนี้รู้เลยครับว่าหิวมากๆแล้วส่วนไก่ของเราสักพักหนึ่งก็น่าจะสุกแล้วนะครับช่วงนี้มีคนถามว่าใช้ตัวอะไรดูแลผิวนะครับเพราะเข้าสู่ฤดูหนาวเมื่อไหร่ผิวแห้งเสียง่ายมากๆเลยนะครับผมใช้ตัวนี้เลยครับเจลวิตามินซีนามิใครที่ติดตามผมจะเห็นว่าผมใช้เป็นประจำเลยนะครับเพราะทาแล้วจะทำให้ผิวชุ่มชื้นฉ่ำน้ำใครที่ผิวแห้งแพ้ง่ายแนะนำเลยครับส่วนพี่สาวเก็บข้าวโพดดอยมาด้วยผมก็เลยเผาแบบนี้เลยครับข้าวโพดดอยฝักไม่ใหญ่นะครับเผาไปสักพักหนึ่งก็จะได้กินแล้วครับแกะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนน่ากินมากๆส่วนผมก็ไม่รอช้าเอามากินเลยครับและส้มตำของพี่สาวที่ตำไว้ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนสีสันดูน่ากินจริงๆเลยครับแต่เรื่องรสชาติเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนไก่ย่างของเราสุกได้ที่แล้วทุกคนน่ากินมากๆเลยครับตอนนี้เราไม่รอช้ามาเทน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับน้ำจิ้มของเราวันนี้มีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำกับน้ำจิ้มมะขามตอนนี้ส้มตำของเราก็พร้อมแล้วไก่ย่างของเราก็พร้อมแล้วทุกคนคิดว่าหน้าตาออกมาประมาณนี้ควรให้กี่คะแนนดีครับไหนๆตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาชิมกันเลยแล้วกันครับดูจากสีหน้าก็รู้แล้วนะครับว่าอร่อยมากน้อยแค่ไหนและจะบอกว่าสำหรับเมนูมื้อนี้ถือเป็นเมนูพิเศษสำหรับพวกเรา3คนมากๆนะครับมีพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันไหมครับ